จริงครับ เงินเดือนเริ่มแรกของน้องจบใหม่แต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนได้ หมื่นห้าพัน บางคน หมื่นเจ็ดพัน บางคนได้ สองหมื่น มันมีสาเหตุครับที่ทำให้เงินเดือนเริ่มต้นแต่ละคนไม่เท่ากัน มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังครับ
สาเหตุแรกเลยนะครับ คือในแง่ของวิชาที่น้องๆเรียนจบมานะครับ คือถ้าเราเรียนจบในวิชาคณะเฉพาะทาง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วิศวกรรมศาสตร์ หรือบัญชี สาขาพวกนี้โดยส่วนใหญ่ เวลาน้องๆไปทำงานเนี่ย เงินเดือนเริ่มแรกจะสูงกว่าสาขาทั่วไป เป็นเพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าสาขาเฉพาะทางโดยส่วนใหญ่แล้วจำนวนนักศึกษาที่จบมาเนี่ยน้อยกว่า สาขาทั่วไป แต่ว่าตลาดแรงงานนะครับ มีความต้องการนะครับ น้องๆที่จบสาขาเฉพาะทางเนี่ยสูงมาก เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของ demand supply เลยน้องๆ เพราะว่าถ้า demand มันมาก supply มันน้อยนะครับ เขาก็ต้องยอมจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เงินเดือนแรกนะครับของน้องๆที่จบสาขาเฉพาะทางจะสูงกว่า
ข้อสองนะครับ น้องๆหลายคนที่เพิ่งจบเนี่ยอาจจะไปเริ่มต้นทำงานในบริษัทที่อาจจะมีสภาพแวดล้อมหรือชั่วโมงการทำงานเนี่ยที่แตกต่างจากบริษัทอื่น อย่างเช่นบางคนเนี่ยจบมาไปทำงานที่แท่นขุดเจาะน้ำมันเนาะต้องไปทำงานบนแท่นขุดเจาะหกเดือนถึงจะได้กลับขึ้นมาบนฝั่ง พวกนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ค่าตอบแทนสูงกว่านะครับหรือน้องที่จบทางด้านบัญชีมาแล้วไปทำงานทางฝั่งสายตรวจสอบ ก็ชั่วโมงการทำงานเนี่ยก็จะไม่ได้เลิก สี่ ห้าโมงเย็น หกโมงเย็นเหมือนเพื่อนๆ โอกาสที่ต้องทำงานเลิก สามทุ่ม สี่ทุ่มเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นน้องๆที่ทำงานใน field เหล่านี้เนี่ยก็จะมีโอกาสได้เงินเดือนเริ่มต้นเยอะกว่าเพื่อนด้วยครับ
อีกอันหนึ่งนะครับคือในแง่ของลักษณะองค์กรนะครับ ลักษณะองค์กรในที่นี้เนี่ยพี่หมายความว่าคือองค์กรต่างชาติ หรือองค์กรของไทยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับน้องๆ องค์กรต่างชาติเนี่ยนะครับจะจ่ายเงินเดือนโดยทั่วไปนะครับ รวมถึงเงินเดือนแรกของน้องจบใหม่สูงกว่าองค์กรไทย เป็นเพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่า ถ้าเราเปรียบเทียบในประเภทธุรกิจเดียวกันนะ องค์กรต่างชาติเนี่ยนะครับเขาใช้คนน้อยกว่าองค์กรไทย พี่เคยเห็นหลายองค์กรเลยทำธุรกิจแบบเดียวกัน องค์กรต่างชาติมีแค่ หกสิบ คน ในขณะที่องค์กรไทยเนี่ยมี สามร้อย สี่ร้อย คนนะครับ เพราะฉะนั้นต่อหนึ่งคนในองค์กรต่างชาติเนี่ยจะทำงานเยอะกว่า นั่นหมายความว่าเขาเลยได้รายได้เงินเดือนนะครับ เยอะกว่าโดยเฉลี่ย
และข้อสุดท้ายนะครับคือทักษะในเรื่องของภาษา อย่างที่เรารู้กันว่าทุกวันนี้เนี่ยองค์กรต่างชาติเนี่ยมาเปิดที่เมืองไทยค่อนข้างเยอะเลย น้องๆที่มีทักษะพิเศษทางด้านภาษานะครับ นอกจากภาษาอังกฤษเนี่ยภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเยอรมันนะครับ เหล่านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าไปทำในองค์กรต่างชาติเหล่านี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินเดือนเริ่มต้นสูงกว่าเพื่อนด้วยครับ
พี่นอครับ
ครับ
มีน้องๆถามว่าถ้าผมทำงานแรกเงินเดือนเริ่มแรกเนี่ยผมน้อยกว่าเพื่อนนั่นหมายความว่าเงินเดือนของผมจะน้อยกว่าเพื่อนอย่างนี้ไปตลอดไปหรือเปล่าครับพี่นอ
อืม ไม่จำเป็นเลยครับพี่หนุ่ม
ครับ
เราทำงานในสาขาไหนก็แล้วแต่แต่ละคนมี
อืม
career path ของตัวเองนะพี่หนุ่ม
อืมครับผม
ทำตั้งใจทำงานพัฒนาตัวเองให้เก่งนะครับอนาคตอีกสองปีสามปีหรือห้าปีเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เงินเดือนทุกคนมีโอกาสแซงกันได้หมดครับพี่หนุ่ม
อ่าถูกต้องนะครับเพราะว่าเราเห็นตัวอย่างมาหลายคนครับพี่นอประสบการณ์ของเราเองก็ได้นะนะครับเราเริ่มงานแรกเนี่ยเงินเดือนเราน้อยกว่าเพื่อน
อืม ครับ ครับ
นะครับเพื่อนได้สองหมื่นห้าพันได้สามหมื่น
อืมอืม
ในขณะที่เดียวกันเราได้แค่หมื่นแปดพันเองพี่นอนะครับทำงานสักสองปี
ครับ อืม
จะเริ่มเห็นความแตกต่างครับพี่นอบางทีเงินเดือนของเพื่อนที่ได้มากกว่าเนี่ย
ครับ อืม
อาจจะยังไม่ไปไหนเลยนะครับแต่ของเราเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นแซงเพื่อนไปแล้วก็ได้
ครับ อืม ใช่ถูกต้องครับพี่หนุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยการเริ่มต้นทำงานอาชีพแรกเนาะเรื่องเงินเราเราอาจจะเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
consider เป็นประเด็นรองลงมานะครับเราตั้งใจว่าเราเลือกงานที่ให้ความรู้เราพัฒนาความสามารถเราอีกสามปีห้าปีเนี่ยเงินเดือนเรามีโอกาสแซงได้ทุกคนแน่นอน
อ่า ถูกต้องครับ อืม ถูกต้อง